สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะครูจะมาสอนวิธีการพับกระดาษนะคะ ในวิชาการงานอาชีพนะคะนักเรียน วันนี้เราจะพับกระดาษนะคะ เป็นรูปอะไรให้นักเรียนติดตามนะคะ นักเรียน นักเรียนนำกระดาษ A4 มานะคะ แล้วนักเรียนพับมุมให้มันเป็นสามเหลี่ยมให้ทบกันพอดีนะคะ นักเรียน เสร็จแล้วนักเรียนฉีกออกนะคะ นักเรียนก็จะได้กระดาษที่เป็นสี่เหลี่ยมพอดีนะคะ นักเรียน เสร็จแล้วนักเรียนพับครึ่งค่ะ แล้วก็พับอีกด้านหนึ่งนะคะ พับครึ่งอีกด้านหนึ่ง นะคะ เสร็จแล้วนักเรียนคลี่กระดาษออก พับมุมอันนี้เข้าหานะคะ นักเรียน พับมุมด้านนี้เข้าหานะคะ จุดกึ่งกลาง เสร็จแล้วนักเรียนพับทบกันค่ะ นักเรียนพับส่วนที่เป็นปลายแหลมสามเหลี่ยมนี้นะคะ เข้าไปให้ทบมุมพอดีค่ะ นักเรียนก็พับมุมสามเหลี่ยมนี้เข้าไป ให้ทบมุมพอดีนะคะ นักเรียน เสร็จแล้วนักเรียนพับกึ่งกลางนะคะ กึ่งกลางด้านนี้นะคะ นักเรียน นะคะ แล้วนักเรียนก็พับ ด้านนี้เข้าไปนะคะ กึ่งกลางที่เราพับไว้พับเข้าไปนะคะ นักเรียนก็จะพับกระดาษเป็นรูปหัวใจนะคะ แล้วคุณครูให้นักเรียนนะคะ เขียนนะคะ ข้อความที่นักเรียนอยากเขียนเช่น รักคุณครูหรือรักพ่อแม่นะคะ หรือคิดถึงเพื่อนคนไหนนะคะ เขียนและระบายสีให้สวยงามนะคะ และนำรูปหัวใจมาส่งให้คุณครูคนละ1ดวงค่ะ